สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ และก็สวัสดีชาวมังกรนะคะ วันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงความรักรายปักษ์ กุมเนื้อหาแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกสาม ค่ะ อาจารย์ขออนุญาตสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้กับชาวมังกรค่ะ ชาวมังกรคนมีคู่นะคะ ตอนนี้ สถานการณ์ความรักเป็นยังไงความรู้สึกของชาวมังกรนะคะ ได้ไพ่พลังงานใบแรกนะคะ ไพ่ Page of Cups นะคะ หนึ่งดาบค่ะ Empress ราชาถ้วย ราชินีไม้ ไพ่ห้าเหรียญค่ะ สถานการณ์ของชาวมังกรนะคะ ตอนนี้อาจารย์มองเรื่องมือที่สามแน่นอนนะคะ ไพ่ Page of Cups ใบนี้นะคะ อ่าเพราะว่ามีไพ่บุคคลนะคะ อ่า ราชาถ้วยขนาบด้วยไพ่ Empress กับราชินีไม้นะคะ ไพ่นี้บ่งบอกถึง อ่า ชาวมังกรนะคะ อาจจะหนึ่งแปลเป็นสองประเด็นนะ ชาวมังกรอาจจะเหมือนกับ ไป เอ่อ เขาเรียกว่าดีลหรือ พูดคุยหรือทำความรู้จักหรือรักกับคนที่เขามีพันธะเจ้าเข้าเจ้าของอยู่ก็คือ Empress นะคะ ณ ตอนนี้ความสัมพันธ์อาจจะเหมือนกับความลับรั่วขึ้นมาก็ได้นะคะ หนึ่งดาบก็คือข้อมูลข่าวสารมันถูกเปิดออกมา ตอนนี้ชาวมังกรก็มีความรู้สึกแบบ เออไม่อยากเป็นมือที่สามของใครอะนะคะ อาจารย์มองไพ่ห้าเหรียญก็พร้อมที่จะฉีกตัวออกมาก็ได้นะคะ ก็คือไม่อยากไปต่อแล้ว นะคะ มีความรู้สึกเสียใจบ้าง แต่เราก็ไม่อยากทำทำลายชีวิตใครอะไรประมาณนั้น นั่นคือกรณีที่หนึ่ง กรณีที่สองอาจจะเป็นชาวมังกรเองต่างหากล่ะที่คนรักคุณ ไปมีคนอื่นแล้วทำให้คุณตอนนี้เกิดความรู้สึกเสียใจ นะคะ เกิดความรู้สึกเสียใจน้อยใจนะคะ ห้าเหรียญเพราะเราได้ทุ่มเทให้ความรักความซื่อสัตย์นะคะ ไพ่ราชาถ้วยคือมั่นคงต่อเขา คิดว่าเขาเป็นคนที่เราคิดว่าดีแล้วแต่แล้ว มันกลับตาลปัตรมันไม่ได้เป็นเหมือนที่ชาวมังกรคิด นะคะณตอนนี้ก็จะทำให้ ชาวมังกรสูญเสียความมั่นใจสูญเสียความรู้สึก ความจงรักภักดีหรือความรักที่เคยมีมันมันมันไม่เหลืออาจารย์มองไพ่ห้าเหรียญ นะคะ ก็เป็นไพ่ที่อยากจะ เดินออกมานั่นเองนะคะนี่คือสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะคะ เรามาดูฝั่งคนรักของชาวมังกรบ้างนะคะว่าเขาเป็นยังไงคิดยังไงกับเหตุการณ์ที่เป็นอยู่ที่อาจารย์พยากรณ์ไปนะคะ เป็นไพ่ เจ็ดไม้เท้า ไพ่ The Hermit สี่ดาบ The Fool เจ็ดถ้วย แล้วก็ ราชาไม้ค่ะ ถ้าดูจากหน้าไพ่อาจารย์จะมองว่า เจ็ดไม้เท้าคือเขาเหมือนกับ ไม่ค่อยที่จะอืม อีนางขังขอบก็ได้เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิด นะคะ เหมือนเขาคิดว่าเขาไม่ได้ ขับขับไล่สายส่งหรืออะไรประมาณนี้เขาก็อยู่ของเขาแบบนี้นะคะแค่อาจจะไม่ได้ ดูแลมากเหมือนเดิมหรือไม่ได้เอาใจใส่มากเหมือนเดิมอาจจะแปลในแง่ของความวุ่นวายในเรื่องของงานก็ได้ นะคะเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้เทคุณไม่ได้ บอกเลิกมังกรเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาไม่ผิดอะไรประมาณนั้น ถึงเขาจะไปพูดคุยกับใครมีอะไรกับใครอะไรก็แล้วแต่นะคะนี่คือกรณีที่หนึ่งกรณีที่ มังกรกับคนนี้คบหากันมานานเป็นคู่รักกันมานานนะคะเขาก็จะมองว่าเขาเป็นคนที่ The Fool อิสระ คุยกับใครก็ได้แต่ไม่ผูกมัดถึงไงก็ยังเลือกของอ่าเลือกชาวมังกร เป็นตัวจริงเสียงจริงนะคะเจ็ดถ้วยกับราชาไม้นั่นคือคนรักคุณคิดอย่างนั้น นะคะแต่ถ้าเป็นกรณีที่ชาวมังกรเข้าไปเกี่ยวข้องเพราะเขามีคนของเขาอยู่แล้วจะเป็นข้อเสียสำหรับชาวมังกร ประเด็นหลังทันทีค่ะว่า เขายังจริงจังกับคนของเขา เขาก็ ก็คือชอบพอเราแต่ไม่ได้คิดจริงจังขนาดนั้นเพราะเป็นไพ่ The Fool ไพ่ The Fool จะเป็นความรักแบบฉาบฉวยอะค่ะประมาณนั้นนะคะจะเป็นข้อเสียทันทีถ้ากรณีที่ ชาวมังกรเข้ามาทีหลังเพราะนี่จะพูดได้เป็นสองประเด็นเลยนะคะโอเคเรามาดูสรุปความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ ไพ่ราชินีเหรียญสิบดาบ หกถ้วย The Magician แล้วก็อัศวินเหรียญค่ะ ถ้าเป็นประเด็นที่เขามีคนของเขาอยู่แล้วก่อนนะคะ เพราะเมื่อกี้อาจารย์แปลความหมายไพ่ในแง่สองลักษณะ อ่า สองเคส สองแบบนะคะ ถ้ากรณีที่เขามีคนของเขาอยู่แล้วเนี่ย แน่นอนละค่ะ สรุปความสัมพันธ์ว่า ราชินีเหรียญหนึ่งถ้วย เขาก็ยังยึดมั่นกับคนของเขา สิบดาบ เขาอาจจะ เหมือนกับ เท เทชาวมังกรที่เข้ามาทีหลังได้นะคะ ไพ่หกถ้วย เขาก็ยัง เอ่อ เหมือนมั่นคงกับ คนของเขาอยู่นะคะ เพราะนั้น The Magician กับอัศวินเหรียญจะกลายเป็นว่า ถ้าชาวมังกรมาทีหลังคนคนนี้คบ เราเพราะผลประโยชน์ได้นะ อัศวินเหรียญเราอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ช่วยเหลือเกื้อกูลเขา มันไม่ได้แปลช่วยเหลือในเรื่องเงินอย่างเดียว อาจจะช่วยเหลือในเรื่องของการแนะนำข้อมูล แนะนำงาน แนะนำอะไรบางอย่างก็ได้ อาจารย์มองเป็นประเด็นเหมือน มีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะ กรณีที่ คุณเข้ามาทีหลังนะคะ แต่ถ้ากรณีคุณคุณเป็นคนแรกแล้วเขาไปมีคนอื่นเนี่ย ยังมองดีว่าเขาจะเทคนนั้นแหละ แล้วกลับมาเลือกคุณ ถ้าคุณเป็นคนที่หนึ่งนะ อาจารย์แปลได้สองประเด็นประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นลองไปประยุกต์ว่า ตัว คุณกับเขาอยู่ในเคสไหนนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูมังกรคนโสดค่ะ ไพ่ The Magician ไพ่ห้าดาบ ไพ่เจ็ดดาบ ไพ่ The Sun ไพ่ The World ไพ่ Wheel of Fortune สำหรับมังกรคนโสดจะได้ข่าวดีนะ อาจารย์มองจากที่คุณอาจจะเคยผิดหวังล้มเหลวในเรื่องของความรักความไม่ซื่อสัตย์ ถูกหลอกถูกอ่าอะไรแบบ ประมาณนี้ถูกคนไม่จริงใจอะค่ะ The Magician ห้าดาบกับเจ็ด เจ็ดดาบนะคะ แต่ณตอนนี้นะคะ ภายในปักเนี่ย The Sun ขึ้นมา The World ขึ้นมา Wheel of Fortune ขึ้นมา คุณมีโอกาสที่เจอรักแท้นะคะ อาจจะเป็นรักที่อยู่ทางไกล คนละจังหวัดหรือคนละประเทศก็ได้ เป็นเหมือนคู่บุญบารมี เป็นคนมีชื่อเสียง มีฐานะ มีหน้าที่การงานที่ดี นะคะ ถ้าเป็นคนไทยก็อาจจะเป็นนักการเมืองเป็นข้าราชการอ่านะคะ เป็นคนมีชื่อเสียงพอสมควร คนอยู่ในสังคมที่โดดเด่นก็ได้นะคะ ที่อาจารย์มองนะ ก็แปลว่าเราจะเจอคนที่ค่อนข้างแบบอืมดีมากๆ อาจจะเป็นซุปตาร์ เป็นดารานักร้องนักแสดงอะไร ถ้าพูดให้เว่อร์ๆก็แบบนั้นก็ได้ด้วยนะคะ เพราะไพ่มันออกประมาณนั้นจริงๆ ก็คือ The Sun The World Wheel of Fortune สามใบเนี่ยจะบ่งบอกว่าเป็นคู่ที่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ซะด้วยนะคะสำหรับคนโสดนะอ่าหรือถ้าไม่ไม่ได้มีร่ำรวยชื่อเสียงก็อาจจะเป็นคนที่ หน้าตาดีหล่อเหลาหรือถ้าเป็นผู้หญิงก็สัดสวยนั่นแหละค่ะประมาณนั้นเลยนะคะ โอเคขอคำแนะนำไพ่ให้กับคน โสดและไม่โสดชาว มังกรนะคะไพ่ฟังใจแนะนำ ว่ายังไงนะคะไพ่ขึ้น เก้าดาบเหมือนไพ่แห่งความหวาดกลัวนะคะในหน้าไพ่นะ แล้วก็มีไพ่ Princess of Wands แต่ขึ้นคำว่าบุษบานะคะแล้วก็มีไพ่ เพื่อนไม่ทิ้งกันสามเหรียญนะคะ แล้วก็มีไพ่ราชินีไม้ แม่มดนะคะเพราะนั้นความรักเนี่ยนะคะเหมือนไพ่จะบอกว่าไม่จำไม่จำเป็นต้องหวาดกลัวอะไรจนเกินไปนะคะ บุษบาขอให้เราทำตัวของเราให้แบบมีค่าหรือ ดูดีอยู่เสมอก็ได้ความสวยคู่กับผู้หญิงนะคะไพ่นี้คือถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องรู้จัก เขาเรียก แต่งเนื้อแต่งตัวให้มันดูดีดูทันสมัยดูสะสวยหรือผู้ชายก็ต้องทำให้ตัวเองดูดีดูหล่อนะคะไม่ใช่ปล่อยตัวโทรมๆมาละนะคะไพ่ใบนี้อาจารย์มองบุษบาคือความงามนะคะแล้วก็เพื่อนไม่ทิ้งกันก็อาจจะแปลว่า ความรักเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่ ถ้าเราเหมือนมีพลังดีๆอาจารย์มองนะ หรือทำตัวให้มีค่าก็ได้มีความมั่นคงก็ได้นะไพ่ Princess of Wands กับ Queen of Wands เนี่ยคือมั่นคงในเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรเนี่ย นะคะมันเหมือนกับ success ในเรื่องของงาน ก็จะ success ในเรื่องของความรักด้วยมันมีส่วนที่จะ ทำให้เป็นอย่างนั้นค่อนข้างสูงอย่าไปกลัวอะไรมากมาย ว่าเราจะต้องเอ้ยอยู่ คนเดียวโดดเดี่ยวไม่มีคู่อะไรประมาณนี้นะคะไพ่ เก้าดาบบางท่านอาจจะเคยล้มเหลว แล้วก็หวาดกลัวอยู่ในใจ เพราะฉะนั้นไพ่จะบอกว่าให้ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองมากกว่านะคะไพ่ Princess of Wands ทำให้ตัวเองแบบ นั่นแหละดูดีดูมีค่าแล้วจะมีสิ่งดีๆเข้าหาแน่นอนมีคนดีๆเข้ามาให้ความสนใจได้นะคะไพ่จะบอกให้เรา ทำแบบนั้นน่ะนะคะดูไพ่ Romance Angel ค่ะ ขอสองใบจากไพ่ นางฟ้า Romance Angel นะคะ ไพ่ This could be the one นะคะ ก็เหมือนกับว่าในที่สุดคุณก็จะเจอคนที่ใช่อะล่ะคนที่คุณ ตามหาคุณจะเจอแน่นอนนะคะแล้วก็ Let's go off control issue ก็เหมือนกับเขาจะบอกว่า ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินั่นแหละเรื่องของความรักถ้าเขาคือคนที่ใช่เขาก็จะเข้ามาเองจริงๆอาจจะบอกว่า คือทำตัวเองให้ดูแบบมีค่าดูดีอยู่แล้วอ่ะสิ่งต่างมันเหมือนกับ พรหมลิขิตมันจะนำพาให้คนคนนั้นเข้ามาเองนะอาจารย์มองเป็นประมาณนั้นถ้าเขาใช่ this could be the one ถ้าเขาใช่สำหรับเราอ่ะเขาจะเข้ามาเองด้วยพรหมลิขิตก็ได้นะคะประมาณนี้นะคะความหมายไพ่นะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ